สุขสันต์วันสงกรานต์ประเพณีไทย
สงกรานต์บ้านเรา
วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วัดป่าดงมดแดง ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ได้บุญส่งน้ำพระ ทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างหลังคาศาลาพระพุทธรูป ยี่สิบสอง พระองค์ และซื้อที่ดินเข้าวัด สร้างศาลาที่พักให้กับผู้มาปฏิบัติธรรม เข้ากรรมฐาน รักษาศีล เจริญสติภาวนากำหนดการ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ตั้งกองบุญผ้าป่า เวลา สิบแปดนาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์เย็น สวดมนต์เสริมบารมี เพื่อเป็นสิริมงคลวันตรุษสงกรานต์ วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ถวายผ้าป่าสามัคคี ณ วัดป่าดงมดแดง พระสงฆ์อนุโมทนา เป็นอันเสร็จพิธี อย่าลืมวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไปร่วมบุญประเพณีสงกรานต์ทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดป่าดงมดแดง บ้านดงมดแดง ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ดำเนินงานโดยพระครูสุธรรมรัตนวิจิตร เจ้าอาวาสวัดป่าดงมดแดง และชาวบ้านดงมดแดงทุกครอบครัว กรรมการ และสายบุญทุกสายบุญ การสะสมบุญจะนำสุขมาให้ ติดต่อสอบถามพระครูสุธรรมรัตนวิจิตรโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง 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 ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
บุตรสบานาฟ้าสงกรานต์ฟ้อนรำวงรำสนุกรำสนานนวลนงครานฟ้อนรำงามดี ตีย้อนย้อนตีตีตีย้อนย้อน